โกจิเบอร์รี่ ลูกเบิ่มเลยอ่ะ ดกๆเลยกิ่งนี้ สวยมาก สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาพามาชิมโกจิเบอร์รี่สดนะคะ นี่นะคะ โกจิเบอร์รี่นะคะ สดๆจากต้นเลยนะคะเนี่ย เดี๋ยวนันเด็ดมาชิมก่อนหนึ่งลูก เอาลูกที่แบบแดงๆก่อน นี่นะ เอาลูกนี้มาชิม อืม อร่อยมากๆค่ะ หวาน เปรี้ยวนิดๆ ลูกที่มันแห้งอร่อยยังไง ลูกสดก็อร่อยอย่างนั้นค่ะ เพียงแต่มันจะมีความฉ่ำกว่า อร่อยมากๆ